ยังไม่เท่ากันเลย
ใช่
อันนี้ชะนีโทรมโทรมมาก
ฮะ พี่ต้นนี้พี่อาจจะเอาปรับปรุงดินพิเศษเขาต้นเดียวนะพี่เนาะ
อ๋อเข้าหนักๆไปใช่ไหมครับ
อืม
อ่าเอาเอาพิเศษหน่อย เนี่ยพี่โอ้โหพี่แค่ถอดเนี่ย พี่ดูเดี๋ยวใบพี่รอบหน้าก็เขียวแล้วพี่ฮะ
เราต้องถอดแลมด้าผมให้ผมว่า
รอบหน้าเขียวเอ่อถอดไอ้ไซเปอร์นะพี่นะไซเปอร์แลมด้านะ
ใช้ยาผงไว้ก่อนนะใช้ยาผง
ฮะยาผมไว้ก่อนครับพี่
เนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ย
นะ
มีอยู่เพียงเดียวเนี่ยโอ้กิ่งกิ่งก็ใบ
เพราะว่าชุดนี้มันตันต้องรอ
เออ
สวยนั่นนะ
นะ
ฮะน้องกล้องดูน้องกล้องเออพี่เดี๋ยวพอดูอีกเดือนนะพี่ใบจะมันไม่อย่างนี้อะพี่มันจะเข้มหมดเลยฮะฮะจะเข้มเลย คือหมายถึงเราเข้มหมายถึงพลังงานแหละครับพี่พลังงานเนาะฮะเนี่ยน้องกล้องดูดิโอเคนะพี่นะพี่ต้องอย่างเงี้ยพี่ แล้วพี่เอาอีกอีกเดือนหนึ่งพี่มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วล่ะใบใบมันจะครึ้มแล้วพี่จะครึ้มแล้ว แต่ถอดไอ้นี่ผมหน่อย
อยากให้เป็นอย่างนี้ทั้งสวน
ฮะ โอ้พี่เนี่ยก็ได้ก็ได้รอบนี้แหละพี่รอบนี้แหละรอบรอบหน้าได้แล้วพี่ฮะ
เออเดี๋ยวรอบหน้าเลยอะไร รอบหน้าเลย
รอบหน้าได้แล้วโอ้โหน้องบอลของพี่เยอะนะเนี่ยสวนเยอะเขาไม่ใช่
เยอะครับ ก็ซี่ทั้งหมดมันสิบเจ็ดไร่แล้วรวมของผมด้วยข้างบนนั่นน่ะ
โอ้ครับ